เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์พัฒนาผู้นำและผู้บริหารระดับสูงแบบครบวงจร อาคาร เอฟ วาย ไอ เซ็นเตอร์ สอง กรุงเทพมหานคร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรพรพจน์ จุลสวัสดิ์ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติกล่าวต้อนรับคณะผู้บริหาร คณาจารย์และบุคลากร ในโอกาสเข้าร่วมในโครงการพัฒนาผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เพื่อการเพิ่มศักยภาพในการพัฒนาท้องถิ่นเชิงสร้างสรรค์ซึ่งจัดโดยสำนักบริหารทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำหรับโครงการนี้มีคณะผู้บริหาร ผู้อำนวยการสถาบันสำนัก ผู้อำนวยการกอง ผู้อำนวยการหน่วยงานราชการภายใน คณาจารย์ และบุคลากร ผู้เข้าร่วมการอบรมจำนวนกว่า สี่สิบห้า คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นในโครงการผู้เข้าร่วมการอบรมในโครงการ จะมีแนวคิด มีทัศนคติและความเชื่อที่มุ่งเน้นผลลัพธ์ ในการให้ความสำคัญทั้งต่อตัวเราและต่อผู้อื่นที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงาน จะเกิดแนวคิดในการทำงานภายใต้ภาวะผู้นำสมัยใหม่ อีกทั้งยังเกิดทักษะการคิดเชิงสร้างสรรค์ และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการบริหารงานได้ โดยได้รับเกียรติจากทีมวิทยากรจากศูนย์พัฒนาผู้นำและผู้บริหารระดับสูงแบบครบวงจร ให้เกียรติเป็นวิทยากรการอบรม สำหรับโครงการนี้กำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา สาม วัน คือระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก และ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรูปแบบของการบรรยายและการแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติการ โดยในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการอบรมในหลักสูตร Outward Mindset จากนั้นในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการอบรม Leadership หนึ่งร้อยเอ็ด Leader Motive Inspire ส่วนการอบรมในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม จะเป็นการอบรมในหลักสูตร Thinking to Unleash Creativity และหลักสูตร Digital Mindset